สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุล ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม พลังบวก วี หนึ่ง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ผู้ใหญ่ใจดี แฉยูทูบเบอร์ สายจำเลย ขอเงินจนต้องถอย ครูหนิงสวีเดน ผมไม่รู้จัก เป็นการส่วนตัวนะครับ แชทไลน์ที่ผมเอามาโพสต์ มาจากช่องหยาดเพชรเต่างอย ซึ่งพี่เพชรบอกว่า ครูหนิงสวีเดน เป็น เอฟ ซี เป็นผู้ใหญ่ใจดีของจำเลย ครูหนิงสวีเดน บอกว่า หมดเงินไปเยอะให้กับยูทูบเบอร์สายจำเลย และตอนนี้ครูหนิงเริ่มถอยออกมาแล้ว เพราะต้านแรงดึงดูดเงินจากยูทูบเบอร์กลุ่มนี้ไม่ไหว ในแชทไลน์ที่ผมเอามาโพสต์ให้ดู เป็นแชทที่ครูหนิงคุยกับยูทูบเบอร์ครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าใครเป็นใคร แต่ผมเห็นว่ามันเป็นแชทที่มีประโยชน์ หากเป็นจริงตามที่ครูหนิงสวีเดนบอก เราจะได้รู้ว่า รายชื่อที่ปรากฏในแชทเป็นยังไง เขามีวิธีพูดคุย โน้มน้าว เอฟ ซี อย่างไร มีชื่อยูทูบเบอร์ช่องไหนบ้าง ที่เข้ามาพึ่งพาครูหนิงสวีเดน มาดูจากข้อความที่ผมสรุปมาให้ครับ หนึ่ง กำลังหาสปอนเซอร์ โรงแรม มาทำข่าวแตงโม ข้อความนี้ไม่ระบุชื่อ แต่คงหาไม่ยากว่ายูทูบเบอร์ช่องไหนบ้าง ที่ผันตัวไปทำข่าวแตงโมที่กรุงเทพ สอง ตอนนี้หนูนาก็ลำบาก เรื่องค่าเช่าบ้านนะคะ ยูทูบเบอร์สายจำเลย มีชื่อช่องหนูนานะ ที่ผมเห็น เหมือนจะมีสองคน มีอีกคน เขามีเงิน มีบ้าน มีรถ เขาคงไม่มาบ่นเรื่องค่าเช่าบ้าน ให้ เอฟ ซี ฟังแน่ๆ สาม เสือไม่ต้องห่วงเขาหรอกค่ะ แม่ยกเสือเยอะ ยูทูบเบอร์ที่มีชื่อ เสือมีสองช่อง ช่องหนึ่งอยู่บ้านกกอก ส่วนอีกช่องเป็นพี่ชายจำเลย อยู่วังเยี่ยม สี่ พี่เสือ ถ้าคนอ้อนเก่ง น่าจะมี เอ็ม ไม่ได้สนิทกับพี่ จุดๆๆมีหลายคนเล่า มีแม่ยกประจำ หมายถึงโอนทุกเดือน ไปไหนมีค่าน้ำมัน ค่าที่พัก ที่กินให้ บางคน มีผูกปินโต ร้านป้าซอให้เลย แชทนี้มียูทูบเบอร์ ชื่อเอ็ม ชื่อเสือ และป้าซอ คนขายอาหารตามสั่ง แต่ที่น่าสนใจคือ ถึงขั้นมีแม่ยกประจำกันเลย จ่ายเงินเดือนทุกเดือน การเป็นยูทูบเบอร์สายอวยจำเลยนี้ มันช่างแสนสบาย งานการไม่ต้องทำ ใช้ปากอย่างเดียว ห้า ดีมากค่ะ อยากให้ครูหนิง ส่งเสริมแม่ออฟกับพ่อนิ่ม เป็นคนดีมีน้ำใจกับยูทูบเบอร์ อยากให้สนับสนุน หนู เรื่องน้ำ ด้วย หนูนาจะได้มีเงินค่าเช่าบ้านค่ะ พวกเราไม่แตกต่างกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ เสือ สมร หนูนา ก็ลำบากกันทั้งนั้น เพราะต้องเสียค่าเช่าบ้าน ค่ากิน ค่าอยู่ค่ะ เราเป็นคนนอกพื้นที่ รายจ่ายทั้งหมด แอนด้วย ขอบคุณที่มีความเมตตาต่อยูทูบเบอร์นะคะ แชทนี้มีชื่อยูทูบเบอร์สายอวยจำเลยหลายคนเลย เริ่มตั้งแต่ แม่ออฟ อดีตผู้ใหญ่บ้านนิ่ม หนู ยูทูบเบอร์ เจ้าของแชท หนูนา เสือสมร ดูจากข้อความที่แชทคุยกับ เอฟ ซี มันก็คือการขอความช่วยเหลือด้านเงิน ดีๆนี่เอง เพียงแต่ไม่เอ่ยคำว่าขอ แต่ใช้คำว่าหาสปอนเซอร์ หรือไม่ก็ใช้คำว่า อยากให้สนับสนุน ไม่รู้ว่ายูทูบเบอร์สายอวยจำเลย ที่มีชื่อปรากฏในแชทเหล่านี้ จะรู้สึกอายบ้าง หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็นผม ผมอาย เพราะผมรับไม่ได้ ถ้าจะให้ใครมาด่ามาว่า เป็นขอทานออนไลน์ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า สมองมีไหม ยูทูบเบอร์เปรต ขอส่วนบุญแท้ๆ เคมี เดียวกันกับไอ้อีจำเลยสองผัวเมียเลยค่ะ น่าสมเพชคนกลุ่มนี้นะ ส่วนไอ้จำเลย มันก็คงคิดว่า ที่มีทุกวันนี้ คือมันคงคิดว่ามีคาถาอาคม เป่ามนต์หาเสน่ห์ เอฟ ซี ถึงรักถึงเมตตา มันหลงไหลมัน กับสิ่งพวกนี้มาก ทั้งทั้งที่มีทุกวันนี้ คือมึงได้มาจากความโง่เขลาของคน ดูปากกูนะไอ้จำเลย ถ้ามึงไม่ได้ทำนะ กูขอให้ชีวิตมึงกับครอบครัว เจริญรุ่งเรือง รวยจนกินไม่หมด พร้อมกับขันห้าขอขมา กูด่ามานานเป็นปี แต่ถ้ามึงทำจริง กูขอสาปแช่ง ให้มึงกับคนที่ร่วมมือทำน้อง พร้อมทั้ง ไอ้อีลิ้วล้อ ที่เห็นดีเห็นงาม กับเรื่องชั่วๆ ชิบหาย สิ้นเนื้อประดาตัว คำว่าตายทั้งเป็น พวกมึงต้องได้รับความเจ็บปวดแสนสาหัส ร้อยเท่าพันเท่า กว่าที่น้องชมพู่ได้เจอ ที่ปราศจากความเมตตาจากคนอย่างมึง โดยเฉพาะคนทำให้ตายโหงตกไปตามกัน ตายอย่างทรมาน อย่างช้าๆ สาธุสาธุ เขาไม่อายหรอก แก๊งนี้ ถือคติ ด้านได้ ทาทีนผี สกีน อายอด ถึงว่ารับเงินมาแล้วนี่เอง ถึงอวยไม่ถอยเลย ยูทูบเบอร์สายจำเลยบางคน รู้ว่าทำ YouTube แล้วไม่รุ่ง ไม่ไปหาสมัครงาน ทำงานอย่างอื่นเอา อย่างว่าแหละ ดูให้ลึกๆ ส่วนมากพวกนี้จะขี้เกียจ ที่เห็นขยันอะ ทำคอนเทนต์ถ่ายคลิป หลอกพวก เอฟ ซี ให้เห็นว่าขยัน เอฟ ซี ก็สงสารพร้อมเปย์ ก็เลยอยู่เกาะจำเลยดีกว่า ได้เงินกินฟรีอีกต่างหาก นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ